วันนี้เราจะมาเปิดแพ็คข้อเสนอขนาดยักษ์กันครับ นี่เลยครับ แพ็คนี้ครับ แพ็คเก้าสิบสองถึงเก้าสิบเก้านะมีโอกาสได้ ที โอ ที เอส หนึ่งใบนะครับ แล้วก็เจ็ดสิบห้าถึงเก้าเก้าสิบใบเลยนะครับ โดยใช้เพชรหมื่นห้าร้อยเพชรนะครับ นี่ครับแพ็คใหญ่ๆอย่างนี้ใจต้องนิ่งนะครับ ไปเลยครับ มาครับ ขอคริสเตียโนโรนัลโดมาครับ จะได้รวย หรือไม่ก็เวียร่ามานะครับ เอาเข้าทีมครับเพราะเตรียมแข่งครับ ไปครับ ขอแสงสามทีครับ แสงทีที่สองมาแล้วครับ มา มาครับ ทีสุดท้ายครับ เดี๋ยวจิ้มไปตรง ที โอ ที เอส Verify เลยครับ แล้วก็ดึงขึ้นขวาครับ มาครับ อุ้ยวอล์กครับ โอ้โห วอล์กไลเวล โอ้โห เวสแฮม ซี เอ็ม เจมส์วอร์ดเพาครับ โอ้โห แปดสามเฮ้ย ไม่ เดี๋ยวมันต้องมีการ์ด ที โอ ที เอส อีกครับ โอ้โห ได้ตัวเก้าสอง โอ้โห รุ่นใหญ่ใจต้องนิ่งจริงครับ นิ่งเกินไปครับ ตัวนี้ขายไม่ออกด้วยครับ ห้าล้านนะครับ
ตัวสี่ล้าน
โอ้โห จบไปแล้วครับ หมื่นห้าร้อยเพชรครับ เก็บตั้งหลายวันครับ ไม่วอล์กกับเขาเลยครับ โอเคครับ ใครเปิดได้ตัวอะไร คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ